สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะ วันนี้เราจะมาทำ Pick a card กันนะคะ วันนี้ก็มาในหัวข้อที่ว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ในเวลานี้ วันนี้ก็จะมีไพ่ให้เลือก 3 ตัวเลือกนะคะ 1 2 3 นึกถึงหน้าใครคนนั้นนะคะ แล้วก็ ดูว่าตอนนี้นะคะ เขา รู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ อธิษฐานนะ ให้ไพ่ให้ความแม่นยำนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะ เริ่มจากกองนี้นะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับเพื่อนๆทีมที่1เนาะ เขารู้สึกอย่างไรและจะทำอย่างไรต่อเนาะ เขารู้สึกอย่างไรและจะทำอย่างไรต่อ10 ไม้นะคะ 6 ไม้ เขารู้สึกอย่างไรกับเพื่อนๆ เพื่อนๆทีมที่1นะคะ มองว่า สำหรับความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณเวลานี้นะ ก็คือเขาจริงจังนะคะ เขาอยากทุ่มเทในความสัมพันธ์นี้เนาะ เขารู้สึก อยากที่จะชนะใจคุณ เนาะ อยากจะพิชิตใจคุณ และเขาอ่ะ ก็รู้สึกว่า ตัวคุณเองเนี่ยนะคะ สามารถที่จะ เอาเขาอยู่เนาะ เหมือนกับว่า เอาเขาอยู่นะคะ รับมือกับเขาได้นะ แล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าเพื่อนๆทีมที่1เนี่ย คุณอาจจะ มีความแตกต่างจากเขาทุกๆอย่างนะคะ แล้วตัวเขาเองเนี่ยจากคนที่ไม่เคยยอมใครเนาะ ไม่เคยยอมใครนะคะ โฟกัสแต่เรื่องงานทำงาน คิดถึงแต่การที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตเท่านั้นนะคะ จนมาเจอเพื่อนๆเนาะ ก็ เขารู้สึกพิเศษ นะ รู้สึกรักนะคะ แล้วก็รู้สึกอยากจะ อยู่กับเพื่อนๆทีมที่1เนาะ ก็มองว่า เขาเนี่ย ตอนนี้นะคะก็คิดถึงการที่อยากจะมั่นคงในความรักแล้วนะคะ อยากจะมีใครสักคนหนึ่งอยู่เคียงข้างเขา เป็น partner เป็นหุ้นส่วนชีวิตของเขาอะไรแบบนี้ค่ะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มองว่าตอนนี้นะคะ ตัวเขาเองอ่ะ อยากจะมั่นคง อยากจะชัดเจนนะคะ มีความรู้สึกอยากจะจริงจัง แล้วก็ทุ่มเทในความสัมพันธ์นี้กับคุณแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มองว่า ตัวคุณเองเนาะ กำลังจะถูกพัฒนาเร็วๆนี้เนาะ เขาจะขอพัฒนาความสัมพันธ์กับเพื่อนๆทีมที่1นะ คุณอาจจะเจอกันผ่านเพื่อนผ่านสังคมก็ได้นะคะคนคนนี้เขารู้สึกว่าอยู่กับเพื่อนๆแล้ว มีความสุข นะ เพื่อนๆอาจจะเข้าใจเขานะคะเป็นได้ทั้งเพื่อนเป็นได้ทั้งแฟนอะไรอย่างเงี้ยแล้วตัวของเพื่อนๆทีมที่1ก็มีความอ่อนโยนนะคะ มีความอ่อนโยนมี คือเหมือนกับรับมือกับเขาได้นะคะเข้ากับเขาได้ดีอะไรแบบนี้เนาะ ก็เหมือนกับ เพื่อนๆเนี่ยไปทลายกำแพงหัวใจเขานะคะทำให้เขาเนี่ย คิดที่จะ อยากพัฒนาในความสัมพันธ์นี้นะคะเนาะ ถ้าถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาจะทำอย่างไรต่อแน่นอนนะเขาจะขอพัฒนาความสัมพันธ์นี้เนาะก็จะมีข่าวดีเกิดขึ้น เขาจะหวงแหนความรักครั้งนี้มากๆนะ ประมาณนี้ก็มองว่า เหมือนกับ เขามีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตนะความรักดีๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือน เขาไม่สามารถที่จะปล่อยผ่านได้นะคะเขามองว่าเพื่อนๆทีมที่1เนี่ยเป็นโอกาสทองนะเป็นสิ่งที่มีค่าเป็นคนที่มีค่ามีความหมายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องแบบ รักษาเอาไว้นะให้ความสำคัญนะเห็นคุณค่าในตัวของเพื่อนๆนะคะแล้วก็เหมือนกับ เขาเห็นคุณค่า เหมือนกับฟ้าประทานเพื่อนๆมาให้เขาอะไรแบบนั้นเลยนะนะด้วยไพ่ใบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะก็มองว่า เขาเนี่ย รู้สึกนะคะ อยากจะจริงจังอยากจะ พยายามทุ่มเทในความสัมพันธ์นี้แล้วก็จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ ในอนาคตนี้ เขาไม่อยากที่จะ สูญเสียนะคะคนที่มีค่ามีความหมายต่อใจเขาไปอันนี้ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆทีมที่1วันนี้ก็จะอ่านไพ่แบบ ตะกุกตะกัก <laughs> ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะนะรู้สึก แปลกนิดนึงนะคะวันนี้มึนๆเนาะ ประมาณนี้เนาะสำหรับเพื่อนๆทีมที่1เดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะเพื่อนๆก็จะได้เห็นอะไรที่มันชัดเจนมากขึ้น มั่นคงมากขึ้นมีข่าวดีในความสัมพันธ์นี้มากขึ้นนะเดี๋ยวขอขยายไพ่เก้าไม้ อีกใบหนึ่งนะคะ9ถ้วยเนาะ บางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ดู ไม่ชัดเจนเนาะ คือคนคนนี้เขามีความกลัวเนาะ ตั้งแต่แรกที่เจอกันเขาอาจจะไม่ได้คิดที่จะจริงจังเนาะ ไม่ได้คิดที่จะจริงจังในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่านะ แต่ตอนนี้เขาก็ต้องยอมรับนะคะว่าเขารู้สึกพิเศษกับเพื่อนๆจริงๆนะคะ เพื่อนๆอาจจะเป็นคู่ของเขานะ ทำให้เขาเนี่ย คิดได้นะ ทำให้เขาเนี่ยอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเพื่อนๆนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีความเป็นไปได้มากๆเลยว่าตัวเขาเองเนี่ย ไม่ได้คิดที่จะเปิดใจหรือไม่ได้คิดที่จะแบบชัดเจนจริงจังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ แต่เพื่อนๆนะคะสำคัญแล้วก็ทำให้เขาคิดถึงเรื่องนี้เนาะ ประมาณนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆทีมที่1ก็ขอบคุณมากๆ ใครสนใจอยากดู เป็นการส่วนตัวนะคะ คุณสามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาจองคิวกันได้นะคะ ใครสนใจน้ำมันว่านก็ติดต่อมาได้ค่ะ เรามาดูกันที่เพื่อนๆทีมที่2นะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณในเวลานี้ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณในเวลานี้คะ สองไม้นะไพ่ Hermit ไพ่สองไม้10ไม้ เขารู้สึกอย่างไรนะคะ คนคนนี้ เจอกันผ่านงานผ่านโลกออนไลน์ได้นะคะ เครื่องมือสื่อสารเนาะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนไกลเลยแหละนะสำหรับเพื่อนๆที่ เลือก กองนี้สำหรับนี้นะคะ เขารู้สึกอย่างไร จริงๆดูเหมือนว่าตัวเขาเองเนี่ยอาจจะไม่ได้รีบนะคะในความสัมพันธ์นี้ เขาอาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะชัดเจนนะ เหมือนเขายังมีตัวเลือกทางเลือกอยู่ เขายังไม่แน่ใจนะคะ เขายังไม่แน่ใจในความสัมพันธ์นี้ เขาอาจจะยังเลือกอยู่ แล้วก็ ยังไม่ได้พร้อมที่จะเลือกใครในเวลานี้ก็ได้นะ เขาไม่ได้รีบนะคะ เขาไม่ได้รีบในความสัมพันธ์ เหมือนกับว่าดูกันไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วถามว่ารู้สึกยังไงกับเพื่อนๆ ก็มีใจแหละนะ มีใจแต่ว่า ขอดูไปก่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ไพ่2เหรียญกับไพ่ใบนี้แล้วก็7ถ้วยนะเป็นอะไรที่ดูไม่ชัดเจนนะคะดูเขายัง ไม่แน่ใจยังไม่เลือกนะยังไม่ตัดสินใจนะคะเดี๋ยวนกขอขยายไพ่ ความสัมพันธ์ของคุณอาจจะยังไม่ชัดเจนนะแล้วก็ มีความเป็นไปได้ว่าคนคนนี้อาจจะ มีความลับกับคุณนะคะหรือเขาไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆมีความลับกับเขาไหมนะคะตัวเขาเองก็อาจจะยังต้องเรียนรู้เพื่อนๆไปก่อนนะ ถามว่ารู้สึกอย่างไร เหมือนเขาช้านะคะคนคนนี้นะ เขาช้าเขาไม่รีบ บางทีเขาก็นิ่งเขาก็เงียบอะไรอย่างเงี้ยแล้วตัวของเพื่อนๆเองอาจจะเครียดนะคิดมาก ในความสัมพันธ์นี้ หรือบางทีเขาอาจจะไปเนี่ย10ไม้เนาะทำงานนะคะทำงานเนาะโดยเรื่องของความรักเขาอาจจะไม่ได้ โฟกัสขนาดนั้นนะคะ ไพ่ของเขาขึ้นมาเป็นไพ่ไม้เป็นไพ่ของการทำงานเนาะเขาอาจจะยังต้องไปโฟกัสเรื่องการงานอยู่แล้วในเรื่องของความรักเนี่ยเหมือนกับ เขาเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะไม่ใช่ว่าไม่อยากมีนะแต่ว่าเขายังไม่พร้อมที่จะรีบหรือว่าตัดสินใจในช่วงเวลานี้เนาะ แล้วก็ไพ่4ถ้วยนะเห็นไหมเขาก็ยังไม่พร้อมสำหรับความรักเท่าไหร่นกมองว่าคนคนนี้ในเรื่องของความรักเขายังไม่พร้อมเขา โฟกัสเรื่องงานมากๆเลยนะ ขอดูไพ่3ไม้หน่อย คืออะไรคะ ไม่ใช่ว่าไม่รู้สึกนะคะคนคนนี้รู้สึกทุกอย่างแต่ว่า เขาแค่ยังไม่เลือกไม่ตัดสินใจในเวลานี้จริงๆเขาอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขาต้องไปโฟกัสเรื่องความมั่นคงของชีวิตอนาคตนะคะ การเดินทางนะ อะไรแบบเนี้ยในเรื่องของความรักเนี่ยเขายังไม่รีบนะด้วยพลังงานไพ่เฮอร์มิต เขาเป็นคนที่แบบอยู่ได้ด้วยตัวเองนะอาจจะเป็นคนที่ดูเงียบๆนิ่งๆนะคะไม่ได้รีบในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เขาเป็นชาวต่างชาติได้นะคนคนนี้ เหมือนเขาดูไปก่อนนะถามว่าจะทำอย่างไรกับคุณนะคะ ก็มองว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะยังไม่ได้แบบลงตัวขนาดนั้นเนาะเขาก็อาจจะยังมี ตัวเลือกทางเลือกนะเนี่ย ไม่รู้ว่าตรงกับเพื่อนๆหรือเปล่านะ <laughs> ถ้าไม่ตรงก็เลือกกองอื่นดูนะทุกคนนะ ก็คือเนี่ย จริงๆนะ คือตัวเขาเองเนี่ยอาจจะ โฟกัสในเรื่องของ ตำแหน่งหน้าที่การงานนะ สิ่งที่เขาต้องการในเวลานี้นะ ถามว่าอยากมีความรักไหม ก็มีได้นะ แต่ยังไม่พร้อมที่จะเลือกในเวลานี้ เขาเป็นคนที่เลือกเยอะอยู่นะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมา เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าถามว่าเนี่ย เขาจะทำอย่างไรกับเพื่อนๆต่อ นกก็ยังไม่เห็นการที่เขาจะชัดเจนอะไรกับเพื่อนๆในเวลานี้นะคะ เนี่ย นิ่งแช่ความสัมพันธ์เนาะ เขาอาจจะมีการคุยกันแหละ แต่ว่าเขาจะยังไม่ได้พร้อมที่จะ ทำอะไรมากกว่านี้เนาะ ไม่ทำอะไรมากกว่านี้ เขาอาจจะรู้ก็ได้นะคะ ว่าเพื่อนๆต้องการอะไรในความสัมพันธ์ ต้องการความชัดเจนหรืออะไร หรือเขาอาจจะรู้ตัวเขาเองก็ได้ว่าเขาต้องทำอะไร แต่เขาเลือกที่จะยังไม่ทำในเวลานี้ อย่างที่บอกเลยว่าคนคนนี้เขาอาจจะยัง มีพลังงานของการที่ไปทุ่มเทในเรื่องของงานมากกว่าเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ เพื่อนๆที่เลือกตัวเลือกที่2นะ ถ้าคุณสนใจอยากดูเพิ่มเติมนะคะ คุณก็สามารถที่จะ แอดไลน์นะคะ เข้ามาสอบถามแล้วก็จองคิวกันนะ ใครสนใจน้ำมันว่านก็ติดต่อมานะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกตัวเลือกที่3ค่ะ มาดูกันนะ ว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณแล้วมีแนวโน้มจะทำอย่างไรนะ เขารู้สึกอย่างไร เหมือนเพื่อนๆเนี่ยนะเข้ามา ทำให้เขาเนี่ยนะ กลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่งเนาะเป็นพลังงานของ ความเป็นเพื่อนก็ได้นะความสุข หรือเขารู้สึกว่าเพื่อนเพื่อนเข้ามาแล้วไม่ได้ทำให้เขารู้สึกอบอุ่นไม่โดดเดี่ยวนะไม่อ้างว้างอะไรอย่างเงี้ย นะจากที่เขาเป็นพลังงานที่ เศร้านะคะที่เครียด คิดเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็มีเพื่อนมาช่วยนะคะช่วยเขาไว้ทำให้เขาเนี่ยมีพลังงานที่ดีขึ้นนะเนี่ยมีความสุขมากขึ้นเหมือนกับ เพื่อนๆเป็นความสดใสเป็นความอบอุ่นในชีวิตเขาอะนะคะ คุณอาจจะเจอกันผ่านเพื่อนผ่านงานเลี้ยงงานสังสรรค์ได้หรือว่าโลกออนไลน์ เนี่ย บางคนนี่เริ่มจากความเป็นเพื่อนก่อนก็ได้นะคะ หรือ อยู่ในสถานะคนคุยเนาะถ้าถามว่ารู้สึกอย่างไรก็คือ เขารู้สึกว่าเพื่อนๆเนี่ย มีแรงดึงดูดต่อเขาสูงมาก ใช่ เขาไม่สามารถที่จะต้านทานความรู้สึกที่มีให้กับคุณได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เหมือนกับคุณเข้ามาเป็น พลังงานดีๆในชีวิตเขาอะ เขาเคยเศร้าเคยเสียใจนะคะ คนคนนี้นะ เนี่ย เขาอาจจะแบบไม่เอาแล้วความรักอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะกลัวความรักนะ แต่การที่เพื่อนๆเข้ามาในชีวิตเขาเนี่ย ทำให้เขาเนี่ยเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนความคิดนะคะ เปลี่ยนความรู้สึก เปลี่ยนมุมมองทัศนคติที่มีกับความรักนะคะ ทำให้เขาเนี่ย เข้าใจความรักมากขึ้นนะ ทำให้เขานี่แบบ เปลี่ยนใจที่จะกลับมามีความรักก็ได้นะ เขาอาจจะไม่คิดที่จะมีความรักแล้วก็ได้ เขาคิดถึงการที่อยู่คนเดียวก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ความคิดเขานะ การที่เจอเพื่อนก็คือเพื่อนๆทำให้เขารู้ว่าจริงๆแล้วนะคะ ความรักมันมีอยู่จริงเนาะ คนที่แบบ อยู่เคียงข้าง คนที่ไม่ปล่อยมือเขาไปไหนอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็น ความรู้สึกดีๆ ความจริงใจ ความสุขที่คุณมอบให้เขา แล้วก็ ไม่ปล่อยมือเขานะคะ เขารู้สึกรักแหละนะ รู้สึกรัก รู้สึกพิเศษ รู้สึกถึงความเชื่อมโยงนะคะ แล้วเพื่อนๆก็เข้ามาเปลี่ยนมุมมองความคิดของเขาอย่างที่บอกนะ แล้วเขาจะทำอย่างไรนะคะ ก็คนคนนี้ก็คือลดกำแพงลงแล้วนะคะ สำหรับคนที่มีกำแพงสูง สำหรับคนที่มีอดีต เคยเจ็บเคยพังมานะ เขาก็ลดกำแพงลงแล้วเพื่อคุณนะ เขาก็จะแบบ เปิดใจให้คุณมากขึ้นนะ แล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับความรักครั้งนี้ เห็นไหมคะ ก็คือเขาพร้อมที่จะ สื่อสารความรู้สึกของเขาให้กับเพื่อนๆได้รู้นะ พร้อมที่จะเดินหน้าแล้วแหละ คุณน่าจะเจอกับคนหล่อคนสวย เป็นไปได้นะคะ เนาะ เหมือนกับว่าตัวเขาเองเนี่ยพร้อมสำหรับ การที่จะ เริ่มต้นทางความรัก การที่จะจริงจังในความรักนะคะ การที่จะแบบดูแลความสัมพันธ์นี้ให้เติบโตได้ในอนาคตอะ ก็มองว่าเหมือนกับตัวคุณเนี่ยไปเจอกับคนที่เขาเนี่ยมีกำแพงสูงนะคะ ไม่คิดที่จะรักแล้ว หรือว่ามองความรัก ในด้านลบแบบนี้ก็ได้นะ เขากลัวความรักไปเลยอะ แต่ตอนนี้คุณก็ไปทำให้เขาเปิดใจนะคะ สิ่งที่เขาจะทำก็คือเขาพร้อมที่จะแสดงออกมากขึ้น เหมือนกับคุณเปิดใจเขาได้แล้ว แล้ว หลังจากนี้ก็จะเปิดใจเขาไปได้เรื่อยๆนะ จนเขาไม่มีกำแพงละ ตอนนี้ก็คือกำแพงเขามันลดลงแล้วนะคะ แล้วเขาก็ เห็นคุณค่าในความสัมพันธ์นี้นะ คุณจะรู้สึกได้ว่าเขาดูจริงจังมากขึ้น เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณมากขึ้นเนาะ นี่ก็คือสิ่งที่เขาจะทำนะ คุณจะได้เห็นนะคะ ประมาณนี้สำหรับเพื่อนๆทีมที่3 ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกการรับชมรับฟังเนาะ ใครสนใจอยากจะดูเพิ่มเติมนะคะ คุณก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาสอบถามจองคิวกันก่อนได้นะคะ ใครสนใจน้ำมันว่านมหาเสน่ห์รันจวนใจก็ติดต่อมาได้เช่นกันค่ะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ มีความสุขในความรัก สมหวังในความรักนะคะ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆ ทีมที่3เนาะ คุณก็ เป็นผู้หญิงผู้ชายที่มีความสดใสนะ มองโลกในแง่ดีมากๆ แล้ว คุณมีพลังงานที่ดีมากๆอ่ะ คุณถึงทำให้เขาเนี่ยนะ เปลี่ยนใจเขาได้นะคะ กลับมาอยากจะมีความรักความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งได้เนาะ นั่นหมายถึงพลังงานของคุณดีมากๆนะ เขาสัมผัสได้ เขารู้สึกได้นะคะ ประมาณนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ขอให้มีความสุขในความรัก ขอให้มีสุขภาพที่ดีในทุกๆวันค่ะ สวัสดีค่ะ